เลี้ยงแมวแล้วเจอปัญหาขนปลิวกลิ่นติดบ้านบ้างไหมคะ บอกเลยว่ามันกวนใจสุดๆ แถมบางคนยังเสี่ยงภูมิแพ้อีกด้วย ส่วนคนที่เป็นอยู่แล้ว ยิ่งจำเป็นต้องใช้เพื่อไม่ให้อาการรุนแรงขึ้น บ้านเรามีเด็กเล็กด้วย เลยลองใช้เลอวอยวีเทล หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอส มา หนึ่ง เดือน บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ไซส์พื้นที่ที่เลอวอยตอนนี้ฟอกอากาศได้ถือว่าใหญ่มาก ฟอกอากาศห้องรับแขกห้องนี้ได้ทั้งห้อง หรือจะวางไว้ในห้องนอนก็ยิ่งดีเลย เด็ดสุดคือโหมดสัตว์เลี้ยงที่ทำมาเฉพาะ ดูดทั้งขนทั้งกลิ่นเกลี้ยง ไส้กรองมี สาม ชั้น ชั้นแรกถอดล้างได้ ที่เหลือเปลี่ยนปีละครั้งก็พอ ใช้ได้คุ้มมาก ครอบคลุมพื้นที่ถึง ห้าสิบสอง ตารางเมตร ห้องเล็กห้องใหญ่เอาอยู่ ยกย้ายก็สะดวก วางตรงไหนก็ไม่รกตา เสียงเครื่องแรงตอนหมดสัตว์เลี้ยง แต่มี sleep mode เงียบกริบ ใช้นอนได้สบายๆ แถมยังมีแอปเช็คคุณภาพอากาศกับอายุไส้กรองให้ด้วยสำหรับทาสแมวที่อยากให้ม่านอากาศสะอาดค่ะ